สวัสดีค่ะคุณพยาบาล ให้ไปรับพ่อวันนี้ได้เลยใช่ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวบ่ายๆฉันไปรับนะคะ อะไรนะคะ มีค่ารักษาที่ค้างจ่าย 10,000เหรอคะ ต้องจ่ายวันนี้เลยเหรอคะ ค่ะ ได้ค่ะ ฉันจะไปหาที่ไหนเนี่ย รู้งี้ตอนนั้นไม่น่าติดไว้เลย
แม่ค้า แม่ค้า พี่คะ
ค่ะค่ะ
แกงถุงละเท่าไหร่คะ
ขอโทษค่ะ ถุงละ40 บาทค่ะ เอาอะไรดีคะ
สองถุงค่ะ
ขอบคุณค่ะ เจี๊ยบ แก พอจะมีเงินให้ฉันยืมสัก10,000ไหมอะ
พี่พูดอะไรอะ เงินตั้ง10,000ฉันไม่เอามาจากไหน ของก็ขายไม่ดีเนี่ยพี่ก็เห็นอยู่
ก็จริงของแกเนาะ ฉันจะไปหาเงินจากไหนเนี่ย
ว่าแต่พี่จะเอาเงิน10,000ไปทำอะไรอะตั้งเยอะตั้งแยะ
คือ พ่อฉันจะออกจากโรงพยาบาลอะ ฉันต้องจ่ายค่ารักษาที่ค้างไว้อะสิ
สู้ๆนะ
ดำ
เจ๊หน่อย มีอะไรให้น้องดำคนนี้รับใช้ครับ
ถ้าฉันจะกู้เงิน10,000จะได้วันนี้เลยไหม
มันได้อยู่แล้วเจ๊ แต่เจ๊แน่ใจนะว่าจะส่งไหวอ่ะ
ฉันจะกู้ยังไงก็ต้องไหว
เฮียผมเขาส่งดอก20%ระยะเวลาส่ง24วัน เจ๊กู้10,000ก็วันละ500 บาท แต่ถ้าวันไหนเจ๊หยุดส่งล้มนะครับ นับหนึ่งใหม่
ล้มคืออะไร
ก็หมายความว่าถ้าเจ๊ส่งมาแล้ว23วัน เกิดวันที่24เจ๊ลืมส่งหรือเจ๊ไม่ส่ง เราก็มาเริ่มกันใหม่24วันไงเจ๊
ฉันจะเอายังไงก็ต้องไหวแหละ แค่500ฉันส่งได้
โอเคตามนั้น อ่ะ นี่10,000ผมมาเก็บทุกเที่ยงนะเจ๊ ต้นรวมดอก 12,000 บาท โอเคนะ ไปนะเจ๊พรุ่งนี้เจอกัน
ดีขึ้นแล้วไหมจ๊ะ
แต่ลูกก็ไปทำมาหากินเถอะไม่ต้องห่วงพ่อ
พ่อถ้าพ่อเป็นอะไรอ่ะพ่อรีบบอกหนูเลยนะหนูจะได้พาพ่อไปหาหมอ
ได้จ้ะ
ว่ายังไง อ้าว เจ๊หน่อยเขาไม่มาเหรอวันเนี้ย
วันนี้ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
แล้วเขามีได้ฝากเงินอะไรไว้มั้ง
ไม่ได้ฝากเลยอ่ะ พี่ผัดให้เขาสักรอบได้ไหมอ่ะ
อย่าเลยเดี๋ยวเฮียเล่นพี่ตายเลยก็บอกเจ๊เขาด้วยนะถ้าไม่อยากให้ล้มอ่ะก็ให้แกฝากเงินเอาไว้
ได้จ้ะพี่
ใจไหม ไปละ ว่าไงเจ๊
อ่ะ เซ็นให้เหมือนเดิมวันนี้ก็22แล้วนะ
อะไรอะไรเจ๊22 วันอะไรนับหนึ่งใหม่ครับ
นับหนึ่งอะไรเมื่อวานฉันไม่สบายแค่วันเดียวส่งจะครบแล้วเนี่ย
ตามกฎไงเจ๊ห้ามขาดส่งแม้แต่วันเดียวหยุดก็ล้ม ผมเคยเตือนเจ๊แล้วนะ
แบบนี้มันโกงกันชัดๆ
เฮ้ยโกงอะไรคิดจะกู้ก็ต้องทำตามกฎเด้ นับหนึ่งใหม่ โอเคพรุ่งนี้เจอกันนะเจ๊ ว่าไงจ๊ะ เจ๊ เหมือนเดิมนะครับ
ฉันจะจ่ายไม่ไหวแล้วนะที่ผ่านมาฉันจ่ายมาเกินต้นเยอะไปแล้วนะ
ยังไงฮะคือจะไม่จ่ายใช่ไหม นี่ทุกคนดูนะ นางเจ๊นี่นะกู้เงินแล้วจะไม่จ่าย ขี้โกง นี่แค่เบาๆนะ ถ้าพรุ่งนี้มายังไม่จ่ายอีกฉันจะพังร้านเจ๊ให้หมดเลย แล้วก็ไม่รับรองความปลอดภัยเจ๊ด้วยนะ
พี่ ฉันว่านะ พี่ลองไปขอความช่วยเหลือที่นี่ดีไหมอ่ะ
หนูไปกู้เงินเฮียโตมา10,000 บาทค่ะ ต้องส่งทั้งต้นทั้งดอก เฮียให้หนูส่งเวลา500เป็นเวลา24 วัน ที่จริงอ่ะ หนูต้องส่งแค่12,000 บาท แต่พอขาดส่ง เขาก็นับหนึ่งใหม่ค่ะ ตอนเนี้ยหนูส่งไปแล้วราวๆ20,000 บาท แต่เฮียก็ยังส่งคนมาเก็บเงินหนูอีกอ่ะ
คือเรื่องหนี้นอกระบบเนี่ย มันเป็นอำนาจหน้าที่ของอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายและบังคับคดีของจังหวัด ในฐานะที่เป็นประธานอนุกรรมการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบของจังหวัดนี้นะครับ หลังจากนี้ทางอัยการเนี่ยก็จะเชิญทาง คุณหน่อย เฮียโต ตำรวจฝ่ายปกครอง แล้วก็เจ้าหน้าที่สรรพากรเนี่ย มาร่วมเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบระหว่างคุณหน่อยกับเฮียโตเนี่ยเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย การกระทำของนายดำนี่เป็นความผิดนะ ตามพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้พ.ศ. 2558 มาตรา 11 และ 41 ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 500,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งคุณหน่อยสามารถแจ้งความดำเนินคดีกับนายดำได้
ได้ยินแบบนี้หนูก็โล่งใจค่ะ
ที่คุณหน่อยเล่ามาเนี่ยถูกต้องไหมครับเฮียโต
มันก็ถูกต้องนะครับ แต่เจ๊หน่อยเป็นฝ่ายผิดคำพูดกับผมก่อน ข้อตกลงมันก็ชัดเจนตั้งแต่แรกแล้ว แบบนี้จะมาโทษผมฝ่ายเดียวก็ไม่ถูกนะครับ
คืออย่างนี้ครับเฮียโต การที่เฮียโตเนี่ยคิดดอกเบี้ย20%ในเวลาไม่ถึงเดือนเนี่ย ซึ่งเมื่อคำนวณดูแล้วเนี่ย มันก็เกิน15%ต่อปี เมื่อมันผิดกฎหมายแล้วเนี่ย มันทำให้ข้อตกลง ระหว่างเฮียโตกับคุณหน่อยในเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นโมฆะ ซึ่งก็หมายความว่าการกู้ยืมระหว่างเฮียโตกับคุณหน่อยเนี่ยมันไม่มีดอกเบี้ยต่อกัน ดังนั้นเนี่ย เงินที่คุณหน่อยจ่ายให้กับเฮียโตไปอ่ะจะต้องเอามาหักลบกบหนี้กับเงินต้น หนี้ตามกฎหมายระหว่างเฮียโตกับคุณหน่อยเนี่ยมันจบกันแล้ว ส่วนเงินที่คุณหน่อยจ่ายก็ให้เฮียโตไปเนี่ย คุณหน่อยก็ไม่สามารถเรียกคืนได้เหมือนกัน เพราะว่าคุณหน่อยอ่ะเต็มใจจ่ายไปให้เขาเองนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยในชั้นนี้เนี่ยมันเป็นการไกล่เกลี่ยเพื่อให้เรื่องมันจบลงด้วยดีนะครับเฮียโตเนี่ยพอจะคืนให้เขาได้บ้างไหมล่ะ เพราะเขาเนี่ยคุณหน่อยเขาก็เดือดร้อนจริงๆ
เอาเป็นว่าหนี้ระหว่างผมกับเจ๊หน่อยก็จบกันก็แล้วกัน แต่เงินในส่วนที่จ่ายผมเกินมา 10,000 บาทอ่ะ ผมคืนให้ 5,000 บาทพอ
ถือว่าทั้งสองฝ่ายก็ มีความ เกื้อกูลกันนะครับ ทางอัยการก็จะจัดทำสัญญาประนีประนอมยอมความไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็ให้ทั้งสองฝ่ายลงชื่อไว้นะครับ
สำนักงานอัยการสูงสุด ที่พึ่งด้านกฎหมายของรัฐและประชาชน